คณะแม่ชีน้อมถวายจำนวน 3,000 บาทเอาถวายในหลวงเลย <laughs> ถวายเป็นพระราชกุศล ก็เลย มาอยู่วัดป่ากุงนี่มีแต่ทุ่มเทให้ครูบาอาจารย์ อะไรจะเป็นประโยชน์ให้ท่าน จตุปัจจัยข้าวของเงินทองไม่เคยมีหรอกอยู่กับหลวงปู่ อยู่ง่ายกินง่ายไปง่าย ใช้ไปไหนก็หิ้วบาตรสะพายกดก็ไปแล้วไปอยู่ กับท่านเป็นอย่างนั้น ใช้ไปอยู่วัดดงรังก็หิ้วบาตรหิ้วกดไปก็อยู่มา ไปอยู่เป็นเจ้าอาวาสความจริงท่านให้ไปรับภาระก็อย่างที่บอกตั้งแต่ต้นนะ ไปรับภาระที่ไหนก็หิ้วบาตรหิ้วกดไปอย่างนั้นนะไม่เอาอะไรไปด้วย จตุปัจจัยอะไรต่างๆก็ทิ้งไว้ที่นั่นหมด ก็เลยสบายไม่มีปัญหา ไม่มีปัญหา เพราะฉะนั้นแล้วดู พ่อแม่ครูบาอาจารย์พาทำอย่างนั้น ไม่ไปไม่เอาไป ไปอยู่ไหนก็ทิ้งไว้ไปอยู่ไหนก็สร้างประโยชน์สร้างประโยชน์ให้สถานที่มาอยู่นี่ก็ ถวายเป็นพระราชกุศลในงาน ที่พวกเราได้มาร่วมกันบำเพ็ญถวายในหลวงไปอ๋อเอาลองรับพรซะหน่อย ยะ